แล้วทำไมมาถึงมาอยู่นี่บ่อยรู้ป่ะเอไล่มันออกจากบ้านอีเนี่ยโดนผู้หญิงหลอกฟันล้วนๆมึงไม่รู้มึงโง่ไงเอามหาลัยเดียวกับมึงไงมึงรู้เรื่องนี้ดีมึง
บางทีเราก็ไม่รู้
รังสิตรังสิตโดนเล่นของเปล่าผู้หญิงเล่นของเปล่า
รู้เรื่องนี้ดี ไม่ใช่อ๋อเคยเคยเกือบตาย
นอนยังไงก็นอนไม่หลับเลยคิดถึงอย่างเดียว
ทำได้ได้ไงดอก
แต่นี่อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไม่ว่าหน้ามึงทำมากี่รอบกว่ามึงจะได้อย่างเงี้ยทั้งหมดเอาความจริงๆแบบไม่ต้องแอป
คือ
ข้าวพ่อแม่ปลูกเอง
พ่อแม่ปลูกเอง
อ๋อโอเคเดี๋ยวบอกยายหยวนบอกยายหยวนพี่บิ๊กจำป้าหยวนได้ใช่ไหม
จำได้ประโยชน์เนี่ยอยู่มัน
เรียกป้าหยวนมาสินี่พ่อแม่มันปลูกข้าวมาให้ยายหยวน
อ่า
ปล่อยมึงเจริญเจริญเป็นพระเอกดังๆอย่างนี้ตลอดไปนะ มึงเป็นคนที่แบบว่าสันดานไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ ไปกินข้าวมันสงสารมันมันหิวข้าว
แม่มันอยู่ตั้งแต่ข้างหน้ายังไม่มีแอร์นะ
ถูก
แม
แรกเลย่แรกเลย
แม
ก็มาพร้อมอีพอยเนาะ
่
ใช่ไอ้พอยมาทีหลังอีกซ้ำไป
อีพอยอี อีตั้งแต่อีพอสลันยังไม่เป็นดารา พระเอกโตใครอีเด่นคุณเหรอ
อ้าวพระเอกให้แม่เล่าหน่อยว่า แม่รู้จักเด่นคุณพูด
ฮักนะสารคามอ่ะมัวกี่ปีแล้วล่ะฮักนะสารคามอ่ะ
นานมากแล้วนะเรื่องเนี้ย หนัง
เออ มันมาถึงปุ๊บมันไม่เคยรู้จักมาก่อนแม่งมานั่งมองหน้ากูอย่างเงี้ยเฮ้ยมดดำว่ะ
กดตีนแม่เลยนะ
เอ
บอกว่าเฮ้ยมดดำอะ
อ แล้วมาปุ๊บตั้งแต่นั้นก็เลยถูกชะตากับมันเลย ก็อยู่ตามปุ๊บก็เข้าออกนะมันสมัยก่อนมันมามันไม่ไม่มีที่อยู่นะเธอเพราะบ้านมันอยู่ต่างจังหวัดบ้านมันอยู่อุบล
บน เนี่ยมันมาแล้วไอเด่นมาหัวโต๊ะเลย
เมื่อก่อนฮักนะสารคามนี่มาถึงมันมากวนมากวนตีนกูเนาะ
กวนตีนหมด
ตอนนั้นมันมามากวนประสาทอะไรกูวะ แต่มันเพิ่งสิบกว่ามันกวนประสาทฉันแล้วฉันถูกชะตากับมันเลยทั้งๆที่คนอื่นน่ะหลอกมันหมดเลย
จริง
มันมาก่อนนี้มันไม่หน้ามึงทำมากี่รอบกว่ามึงจะได้อย่างเงี้ยทั้งหมดเอาความจริงๆแบบไม่ต้องแอป
คือตอนแรกพี่พาไปทำแล้วคราวนี้ก็โดน
หลังๆมึงไปเองเลยกูได้ข่าวมา
ไปไปไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าโดนบาเบล
อืม
เล่นฟิตเนสและบาเบลหล่นทับจมูกเย็บสด
แต่จะบอกว่ารู้ป่ะใครทำหน้าออกมาแล้วได้อย่างมันมึงทำไปเถอะ ขนาดตัวฉันคิดว่าฉันไม่เคยมองมันหล่อ มันนอนถอดใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวฉันยังไม่มีอารมณ์กับมันเลยอ่ะ
<laughs>
ถอดเสื้อผ้าเหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียว
มันก็นอนอยู่ฉันให้มันไล่ไปนอนอยู่ตรงออฟฟิศเนาะเธอชิลแบบว่ามันมาปุ๊บมันก็ชิลๆของมันเงี้ยมันก็จะใส่บ็อกเซอร์อะไรนู่นเลยกูยังไม่มีอารมณ์จะเอารองเท้าเขวี้ยงมึงออกไปอย่างนี้มึงจะมาอยู่ใกล้ๆ
ชิว ใช่ แต่ผมว่าแต่ผมว่าแสบสุดต้องแน็กชาลีนะสมัยนั้น
สมัยก่อนในบ้านนี้ก็จะมีอีแน็ก
อ่าอีแน็ก
อีพอยต์มายัง
พอยพอยตามมาทีหลัง
อีพอยต์ยังไม่มาเลยเนาะยังไม่มีอีพอยต์อ่ะมึงคิดดูดิ
ตอนนั้นพอยตอน
พอสลัดมึงเข้าวงการแล้วเธอเนาะ
ใช่ตอนนั้นแบบกำลังแสบเลยพี่พอด
อือ
คุณเจอพี่มดครั้งแรกคุณทำไง
คุณ
โอ้ผมกวนหมดแต่แต่ตอนพอผมกวนเนี่ยผมจำได้เลยนะเขาจะไปช่องเก้าเนี่ยผมเนี่ยติดตามเขาไปตลอดเลยนะ
ใช่
สมัยก่อนนะอสมทไปผมไปเดินเล่นเดินบนเดินเวียนไม่ทำอะไรเดินอยู่ช่อง
หนุ่มกรรชัยให้เงินมาด้วยนะเธอ
อ๋อพี่หนุ่มกระแทก
เออ
หนุ่มกรรชัยอ่ะเมื่อก่อนฉันไปทำกับหนุ่มกรรชัยเออไม่มันอย่าไปคิดถึงตอนนี้ตอนนั้นมันเป็นแบบมันเป็นเด็กบ้านนอกเธอ
นี่มึงขอตังค์เขา บ้าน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 เออ
มามาอีกคนกับใครวะอีกคนหนึ่งอีอีบอสโตนน
เอาโตนนท์
โตนนท์น่าจะมาก่อนนะ
มาพร้อมมึง
โตนนท์มามาก่อน
เหรอกูก็ไม่รู้ใจวินวาทิตอย่างเงี้ย
บาทิตอ่า
ช่องเจ็ดอีบอสอย่างเงี้ยเอาอีบอสมาก่อนเหรอ
ใช่ใช่ มาก่อน ตรงนี้เป็นขุมทรัพย์นะ
ได้อะไรไปบ้างช่วงนั้น
ที่นี่ที่นี่เป็นขุมทรัพย์นะ
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยมันก็แบบเหมือนสนุกสนุกก็มากินข้าวกินปลากินอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ
มากินข้าวใส่บ็อกเซอร์กินข้าวเหรอแม่
โอ้พวกมันเนี่ยอะไรกัน
แม่ตีไงแม่รองเท้าตีมันนะแม่ไม่ได้อินนะ
ตึกข้างหน้าก็อีแน็กอยู่
อีแน็ก
อ่า
ไม่ค่อยเห็นตัว ต้องสั่งข้าวให้
แต่ละคนแต่ละคนเนาะแล้ววันนี้สามารถใส่บ็อกเซอร์ได้อีกไหมคะ
ไม่ได้มาเป็นพระเอกเนาะเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วเนาะ
พระเอกพระเอกช่องสามมาเธอ
มันก็เป็นแบบประสบการณ์ชีวิตที่จำที่จำไว้ก็
จริง เอาง่ายๆกูจำได้เลยวันแรกเอเอจะพาไปศัลยกรรมอ่ะมันร้องไห้อ่ะมึง
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมมาถึงมาอยู่นี่บ่อยรู้ป่ะ เอไล่มันออกจากบ้าน
ว้าว
ไปทำอะไรเขาไล่
ไปยกเขาเหรอ
วันที่เอเอจะพาไปทำศัลยกรรมอ่ะ กูจำได้มึงมึงก็กลัวเนาะ
ไม่ถึงร้องไห้แต่กลัว
มันกลัวกลัวมัน
มันกลัว
แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ฉันเห็นความสดใสเป็นความมึงเด็กจริงๆเนาะแบบตัวสั่นอะไรอย่างเงี้ย
กลัวดิ
พี่ผมจะเป็นไงบอกกูก็ไม่รู้เนาะกูก็ไม่ได้ไปกับมึงด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงไปอยู่กันยังไงมึงเหมือนแบบว่าผู้ลี้ภัยมึง ไปถึงปุ๊บปุ๊บของมึงมีใครบ้างตอนนั้นอะ
กุ๊บผมเออตอนนั้นผมคนเดียวกุ๊บผมคือแบบคือตอนนั้นทุกคนทำหมดแล้ว
อ่า
ผมเหลือคราวนี้เหลือผมคนเดียวผมไปทีหลังผมก็ตามไปทีหลัง
แล้วก็ไปอยู่ในห้องรวมกันเนาะ
ตอน คือสมัยนั้นอ่ะศัลยกรรมยังเป็นเรื่องแบบ
เรื่องน่ากลัว
เรื่องน่ากลัวแล้วไม่ใช่ว่าพ่อแม่เราจะยอมรับนะ
พ่อแม่ไม่
อ่า
จมูกพ่อให้มา
อ่า
จะไปทำทำไมอันนี้ของพ่อของแม่ให้มาตอนนั้นคือแบบสมัยสมัยก่อนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
พ่อแม่ไม่ให้พูดทำนะ
ร้องไห้ตัวสั่นเลย
มันก็กลัวเด็ก
ใช่ กลัว
มันอายุสิบกว่า
แต่สั่นกว่าคือตอนทำ
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
ก็ก็สะสมความกลัวไปเยอะแล้ว
อ่า
ตอนไปยังไม่ทันทำอะไรเลยยังไม่เจาะเลือดเจาะอะไรเลยแบบปากซีดตัวซีดกลัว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 ไปหมดเลย
เหมือนมันจะตายก่อนทำอ่ะ
อันนี้กลัวเจ็บหรือกลัวอะไร
กลัวตาย
กลัวทุกอย่าง
กลัวตาย
กลัวทุกอย่าง
เอากลัวตายด้วยเหรอ
ใช่กลัวเจ็บกลัวตายตอนนั้นเราไม่รู้หรอกกลัวอะไรแต่ว่ามันก็สิ่งใหม่อะเราเด็กต่างจังหวัดอะเหมือนเหมือนมาบ้านพี่มดคือมาก็มาตัวเปล่า
อ่า อ่า
มาตัวเปล่าเสื้อผ้าเขาก็อ่ะหยิบไปให้เดินขึ้นไปบนห้องเนี่ยตัวนี้สมัยก่อน
เอออยากได้แล้วก็ไป
บ้านนี้เป็นบ้านไม้ตอนนั้นจะเป็นไม้ไม้ไม้เดินขึ้นไปก็เป็นไม้จับมันเหมือนเหมือนบ้านคนเก่าคนแก่เอางี้พูดตรงพูดตรงสมัย
อืมรุ่นแรกๆรุ่นแรก
บ้านเก่าบ้านห้าสิบกว่าปีแล้ว
สมัยพ่อสมัยพ่อ บ้านคนเก่าคนแก่ขึ้นไปหยิบเสื้อผ้าแล้วก็หางานเล็กๆน้อยๆแบบงาน งานอีเวนท์ที่ไปกับพี่แท็กพระรันยูพี่แท็กพระรันยูเป็นเมนเราไปยืนข้างหลังได้ห้าพันหกพัน
เออจริง
โอ้
อะไรอย่างนี้
กูจำได้
แท็กพระรันยูตอนนั้นก็ดังแล้วนะ
แท็กว่าอะไรอยู่
ขับซ่าหนังแล้วก่อน
บ้านกูไม่มีเงียบอะค่ะแต่กูเมียไม่มีผัวเลยค่ะเอาจริงค่ะ มึง สนุกกว่าตอนนี้อีแจ๊คสมัยก่อนอ่ะ
คือคือยังไงยังไงภาพความจำเราก็ยังเป็นภาพตอนนั้นอยู่นะ
ฉันจำได้ประมาณไหนทำไมถึงชอบมันรู้ป่ะ
ทำไมครับ
มีมาแบบกูจำได้เลยกระสอบข้าวสารมั้งหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นเป็นไอ้นี่คือถุงกล่อง ลังเบียร์
เออ
ลังเบียร์มัดเชือก
เออคิดออกป่ะ
ใช่
หมายถึงว่ามาจากต่างจังหวัด
ใช่นั่งบขสมา
ไม่อายด้วย
ไม่อายเลย
ทิ้งตัว
ก็บ้านๆของเขาสไตล์เขาใช่ไหมแม่
ความจริงอ่ะ
มันมันก็ รู้ถามว่ามึงมึงมึงไม่รู้จักซุปเปอร์มาร์เก็ตเหรอกูพามึงไปซื้อก็ได้นะอะไรเงี้ยคือเขามาทีเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาจะต้องมีข้าวมีอะไรของเขากลับมาด้วย
อย่าเขา
อย่างนี้ตลอด
เสบียงเสบียงไข่ต้มไก่ย่างข้าวเหนียว
เออไข่กูบอกเดี๋ยวก่อนมึงมึงไปซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเอาไม่ได้หรอวะแล้วคำอย่างนี้จำจำมันพูดได้ไงวะ พี่ก็ประหยัดไปสิเรายังไม่มี
คือบ้านผมไม่ได้ลำบากพ่อแม่ก็ทำงานแล้วราชการทั่วไปมีเงินเดือนมีทุกอย่างมีเงินเก็บพ่อแม่ไม่เป็นหนี้เป็นสินมีเงินแต่ว่าที่บ้านสอนคนค่อนข้างย้ำเลยเรื่องความประหยัด
อืม อืมมาสอบ
ครับ
เรื่องความประหยัดที่บ้านเนี่ยอันดับต้นๆเลยประหยัดสุดๆแต่พอ
เขา บ้านเขายังปลูกข้าวกินกันเองอยู่นะ
ไม่ใช่คือพ่อพ่อแม่เกษียณ
อืม
พ่อแม่เกษียณปั๊บทีนี้ใช้ชีวิตตามความฝันอยากเป็นชาวนา
อืม
ไปทำนากันเองทุกวันนี้ก็ได้ข้าวมาไปทำอะไรเอาไปแจกผู้ใหญ่เอาไปแจกผู้ใหญ่เอาไปแจกนู่นแจกนี่ได้เข้ามาเขาก็มีความสุขก็ขุดบ่อปลาเลี้ยงปลาแต่ไม่ทำมากิน
แจกคน
เออ
คือเป็นฟีลลิ่งของเขาตอนสมัย
ความ ความสุขของเขาล่ะ
ใช่สมัยเขาเป็นเด็กเขาเคยทำนา
อ่า
อ่า
เขาก็กลับมาทำนาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นความสุขเขาเขาก็ชอบเขายังฝันเลยอยากให้ลูกเขาทำนาเนี่ยเขาอยากให้ผมไปทำนาเว้ยยังไงพ่อ <laughs> ไม่น่าไหว
แต่บ้านเขาเป็นนักดนตรีทุกคนเล่นดนตรีเก่งหมด
ใช่
พอได้พอได้
แล้วจะจะพูดให้ฟังนะอีเนี่ยโดนผู้หญิงหลอกฟันล้วนๆ
โอ้โหชีวิต
ไม่รู้หรอกบางทีเราก็ไม่รู้
มึงไม่รู้มึงโง่ไง ผู้หญิงหลอกฟันมึงตลอดมึงเป็นคนที่แบบโดนผู้หญิงหลอกไปตลอดมึงหายไปไหนสามวันสี่วันมึงหายไปไหนที่โดนรองเท้าเพราะ
ผู้หญิงโทรเงี้ยนะ
มันชอบไปฟิตเนส
ครับ
แล้วมันก็จะหายไปสักสองสามวัน
อ่า
จนกูจะต้องถามต้องถามมึงหายไปไหนเหรอ
ใช่สมัยสมัยก่อนเนี่ยอ่อนแอแต่
ผู้หญิงไม่ยอมให้ออกจากห้องค่ะ
มาก ติดสมัยก่อนติดหญิงมากเลยสมัยก่อนแบบติดผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเรียนมหาลัยโอ้มีแฟนเท่อะไร
เป็นเด็กมหาลัยอ๋อมหาลัยเดียวกับมึงไงมึงรู้เรื่องนี้ดีมึงรู้เรื่องนี้ดี
รังสิตรังสิต
มีแฟนต้องแบบอยู่หอนะ feel ดี
แล้วกูตามมันไม่ได้กูก็กลัวไปทำลูกเขาเป็นอะไรไปนึกออกปะล่ะ
อ่า
ตอนนั้นมันก็โดนเนรเทศออกมาจากบ้านเอ
แต่พี่เอโทรหาพี่มดดำเลยนะ
ของกูเนี่ยจะรับเศษลูกเศษที่เขาเนรเทศ
ชอบการชอบการรับเศษจากการเนรเทศ
แต่ละอย่าง
อ๋อใครโดนในประเทศมันก็จะมาลาดพร้าวเลยแหละ
เออ ถูกมึงไม่มีหรอกนะเดชหมากรุ่นเดียวกันแต่อีดอกนั้นนั่นคือเทพเทวดานะมึงเนาะแต่ถ้าเนรเทศเศษมึงมานี่แต่ตอนนี้กูจำได้ว่ามันเป็นแบบว่าผู้ชายที่ซื้อมันซื่อนะอีมอสนะช่วงนั้นเนาะ
เฮ้ย
มันโดนผู้หญิงหลอกกันจริงๆ
เออ
ผู้หญิงหลอกพาไปไหนบ้างไม่รู้อะแบบเอออยากนั่งคือฟังแล้วมันเหมือนดัดจริตถ้าตอนนี้มันจะไม่คงไม่มี innocent อย่างนั้นอีกแล้ว
ครับผม
ผู้หญิงชวนไปไหนนะกินหมูปิ้ง
หมูกระทะอะไรอย่างนี้แหละ
หมูกระทะ
ภาษา
หมูกระทะกูถามหมูกระทะบ้านพ่อมึงเหรอแดกสามวันแล้วไม่จบไอ้แต่ไข
สามวัน
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วหมูกระทะใน
มันจุกอกตายหมดแล้วมั้ง
หมูกระทะสามวัน
ในซอย
เออ
แกกินไปกินหมูกระทะแหละแต่แบบ
โดนเล่นของเปล่าผู้หญิงเล่นของเปล่า
ไม่ใช่อ๋อเคยเคยเกือบตาย แล้วฉันหาว่ามันเพ้อเจ้อลองเล่าให้มันเล่าสิ
โอ๊ยนานแล้วโดนก็ไม่รู้หรอกคนเขาว่าคนเขาบอกว่าผมโดนของผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ไม่แน่ใจหรอกไม่อยากไปพูดกระทบใครเขา
ยังไง
ไหนเล่าไม่ต้องไปพูดถึงเขาลูกแต่ก็เล่าก็เล่า
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็ว่าแบบอะไรเงี้ยแต่เราก็เจอผีทุกวันไงเวลาเราไม่ได้อยู่กับเขาเราเจอผีอะไรเงี้ย
แล้วไม่กลัวเหรอตอนนั้นน่ะ
ก็นึกว่าไปเจอผีเองอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราเจอผีเองเราไม่รู้อ่ะเรารู้แค่ว่าเราไม่เจอเขาเราเจอผีแล้วก็อยากเจอเขาอะไรเงี้ยใช่จำได้แค่นี้แต่ไม่รู้หรอกเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรยังไงเราอาจถ่ายละครเยอะแล้วเจอผีก็ได้แต่ชอบคำหนึ่ง ชอบคำหนึ่งที่พี่มดดำพูดว่าสมัยก่อนสนุกกว่าสมัยนี้
เราไม่ต้องแอปไงลูกเดี๋ยวนี้กูก็ต้องแอปมึงก็ต้องแอป
ต้องวางตัวดี
เวลาทัวร์ลงมันเจ็บสมัยก่อนมันไม่มีทัวร์ลงไงลูก ไม่หรอกเมื่อก่อนมึงใส มึงใสมึงก็เลยไม่มีภาระอะไร
จริง
จริงอีแต่ทุกคนทุก
ไอเกมไอเอิร์กจำได้ไหมเพื่อนผมอ่ะไอเกมไอเวลาผมพาเวลาพาเพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ จำได้ จำได้หมด มาหลอกเพื่อนมาหลอกเรื่องฟิตเนสแม่กูกินนะแต่กูไม่เคยได้กินจนถึงวันเนี้ย
ทำไมแม่
ไม่รู้มัน
พาเพื่อนมาเที่ยวบ้านไง
แล้วมาถึงเวลาปุ๊บอีเวนกูตอนห้าทุ่มจะรีบพาเขากลับมากูยังไม่จะได้กินเลย
พามาแป๊บ
ไม่ใช่เวลากิน
พี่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 มดจะชอบไอเอิร์ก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 
เออหล่อมาก มันแต่งงานมีลูกเป็นเมียไปยัง
ยังยังยังเพิ่งเลิกกับแฟนโสดอยู่ตอนนี้
ยังรออยู่ไหม
ยังรออยู่
ไหนเปิดสิยังรออยู่เหรอ
เรียกมาเรียกมาจะได้สนุกเหมือนเดิม
สักสักเพิ่มแล้ว
เออเมื่อก่อนมันเป็นผู้ชายคนที่จะเอามาให้ทำผัวกูแล้วจนไม่รู้มัน <laughs> ก็มึงจะมาทำผัวกูอะไรสามทุ่มสี่ทุ่มมันก็พาเขากลับบ้านเวลาถ้ามันพาเพื่อนมามันกลัวเพื่อนตัวมันเองอ่ะไม่มีวันเสียตัวกูแน่นอน
ว่ามันมันไม่ค่อยอัพไอจีเลยรูปยังรูปเดิมอยู่เลยนู่นนี่นั่นอยู่เลยเออสักลายอะไรเงี้ย
เหมือนเดิมไหมคะ
กูว่าแก่ลงเยอะเนาะ
โตขึ้นเยอะ
เนาะ
สมัยนั้นยังขาวๆจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มมีรอยสักพี่มดไม่ชอบคนมีรอยสัก
กูชอบกูแพ้รอยสักอีควาย
มาแต่ละคืนแต่ละคืนสักชำ เดี๋ยวนี้สักชำอืม
ไหนบอกว่าไม่มีไง
สามสี่สักงานเต็มกลางคืนนะ
กูอะเงินมาการแสดงไปกูจนถึงทุกวันนี้กูก็ยังไม่มีผัวเหมือนเดิมอะ กูซื้อกูทำงานเพื่อซื้ออีอ้วน
รักต้องซื้อ
ไม่ได้รักจะไปรักเขาอะไรรักตัวเองยังรักไม่เป็นเลย
เคยหลงรักเคย
เคยไหม
เคยเคยเคยหลงรักแบบ
ที่มึงบอกมึงเจอของใช่ป่ะ
เรื่องเล่นของมีไหมเหตุการณ์เล่นของมีไหม
คือเอาเอาเราเราจะพูดถึงแบบอาการดีกว่าที่แบบว่าเหมือนเหมือนจะนะที่ที่เราเดานะเราเราคาดการณ์ว่าน่าจะใช่นะก็คือตอนนั้นน่ะผม นั่งรถไฟมาจากอุบล
อืม <laughs> ใช่
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็มานอนที่หอ
เออ
แล้วก็หลับไปผมก็เห็นภาพมันก็เป็นภาพแบบเหมือนเป็นเป็นเป็นกำแพงวัดที่มันเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็น หญ้าฝั่งหนึ่งเป็นเราอะไรเป็นเป็นหญ้าโล่งๆลานหญ้ากว้างๆแล้วก็มีมีใครไม่รู้อุ้มลูกเขาเรียกอะไรนะ
วะ
อุ้มลูกดำๆอ่ะลูกดำๆอย่างเงี้ยอุ้มลูกลูก
ลูกลูก
ไม่
เป็นเด็กทารกเด็กดำๆลูกลูกดำๆ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเป็นแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเคยดูเคยดูนารูโตะไหมไอตัวที่เป็นทรายอ่ะแล้วก็ให้ใส่มือเราพอใส่ปั๊บเราเราก็หลับปั๊บเราก็กลับมาที่ฝันเลยแล้วก็แบบเหมือนตัวอะไรไม่รู้นั่งทับเราแล้วก็ลูบแก้มเราแล้วก็พูดภาษาแบบอะไรก็ไม่รู้ มามา จริง
นานไหม feel อย่างนั้นที่แบบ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 
ก็อึดอัดอยู่พักหนึ่งอ่ะแล้วก็แบบพอตึกขึ้นมาโอเคหลังจากนั้นเจอผีทุกวันเลย
แล้วเราไปโดนอะไรก่อนหน้านั้นน่ะ
ผู้หญิงไง
ไม่รู้
ผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ผู้หญิงไงอ่ะกูตอบให้มึงแล้วเนี่ยเอามันพูดไม่ได้แต่กูพูดให้ฟัง
ว้าย
ใช่แล้วก็เจอเจอผีทุกวันที่
ก็ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิง
ก็กูถึงบอกมันชอบโดนหลอกฟันไง มันบึ้อีแจ็คมีแต่มึงอะชอบไปหลอกฟันเขาอย่างมันอะโดนหลอกฟันจริงๆนะ
เบ้าหน้ามันก็เหมาะกับแม่
เมื่อก่อนเบ้านะนี่ มันเป็นคนที่มีเสน่ห์เรื่องผู้หญิงแต่ไหนแต่ไรแล้วเธอตั้งแต่ก่อนมันทำศัลยกรรมแล้วเมื่อก่อนตัวมันเหมือนเดอะฮักจะจำได้ไหมตัวใหญ่ๆอ่ะผู้หญิงก็ชอบมันเยอะมาแย่งกันก็บ่อย
เคยมีเหตุการณ์แบบปิดประตูไม่ให้ออกมีไหม
มีสิ
นี่
กี่วันโดนเอาไปขังกี่วันมึงโดนผู้หญิงเอาไปขังกี่วันที่กูโทรตามมึงอ่ะ
จริงเหรอ
จำไม่ได้แล้วเรื่องมันเก่าแล้วเรื่องพวกนี้
เออมึงต้องเล่าสิจากเรื่องใหม่ๆมีแต่ดารามึงไปเล่าได้ยังไงล่ะอีเหี้ย
สมัย มันไม่เชิงมันไม่เชิงมันไม่ใช่มันไม่ใช่คำว่าโดนขังมันใช้คำว่าไปเราเองไปไหนไม่ได้
แล้วมันต่างกันยังไง
ไม่มันมันเหมือนก็ก็พูดถึงอ่ะอันนี้ผมผมอาจจะจำได้แค่เรื่อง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 ผีแหละ
เรื่องผีใช่ไหม
ใช่คือแบบเราจะไปไหนไม่ได้เลยไปไหนกินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับคิดถึงนอนยังไงก็นอนไม่หลับเลยคิดถึงอย่างเดียว
คิดถึงตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
คิดถึงตลอดเวลาถ้าเขาไม่ให้ไม่ให้มาเจออย่างนี้ก็จะคิดถึง
คิดถึง
เวลาสมมติขับรถไปทะเลาะกันเดินลงรถไปเลยเรา
อ๋อเนี่ยแหละมันถึงโดนรองเท้ากูเคลี้ยง
เหตุการณ์อันนี้ใช่ไหม
เหตุการณ์นี้แล้วกูไม่เข้าใจมันมันก็บอกว่าโดนของกูของเหี้ยอะไรของมึงก็ถึงของมึงก็ ดอกไอ้
เท้าตีตีตี
เออ ของมึงก็เหี้ย ของมึงก็ ไงดอก
แต่นี่อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ไม่ว่าจะอยากกูถึงได้เอากูนึกออกอ่อนเรื่องนี้แหละสมัยก่อนก็ไม่ ไม่มีก็เราก็ไม่รู้ไง
เออเออ
ก็คือจะแบบผมต้องกลับไปแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับมึงเป็นอะไรผมผมก็กลับแล้วครับผมต้องกลับแล้วมึง แล้วมันก็อย่าเพิ่งมารู้เออ
สมัยก่อนสมัยก่อน
เอ้ยแต่ตอนนั้นคือแบบมีผู้หญิงสวยๆมาจีบด้วยนะแต่แต่ออกแต่ออกจากคนนี้ไม่ได้เลย
ทำไมอะครับ
ไม่รู้รักมาก
หมายถึงว่าผู้หญิงสวยกว่าคนนี้มาจีบ
คือแบบสวยมากๆเลย
อ่า
สวยมากๆไม่มีทางชอบได้เลยคนอื่นไม่มีทาง
เออ
ผู้หญิงชอบเยอะ
ชอบได้เลย ตอนนั้น
เราหายได้ไง
หายได้ไงใช่ไหมครับอันนี้คือพอเราเริ่มเจอผีคือเราไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันแต่เราเรารู้เจอผีอะเราเริ่มคุยกับเขา แล้ว
คุยกับผี
ใช่ใช่แล้วก็แบบเอ้ยเราไม่โกรธนะแต่แบบพรุ่งนี้เราเราอยากเราเราอยากนอนแล้วมามาได้แต่แบบมาดีๆนะแล้วก็คุยกันแล้วก็แบบให้อภัยแล้วก็ทำบุญให้เขา คือแบบ
เคลียร์ตรงๆเลย
ใช่คือแบบให้อภัยอ่ะแล้วแบบรู้สึกว่าเราเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์คนนึงนะอะไรเงี้ยแบบแสดงความจิตใจบริสุทธิ์ของเรากับกับผีตัวนั้น
แล้วผีฟังไหม
ฮะ
ฟัง
มันก็ฟังแล้วก็โอเคมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละบางทีก็เปิดอ่าเปิดบทสวดให้ฟังอะไรเงี้ย
เชี่ย
นู่นนี่นั่นแล้วทีนี้พอเริ่มแบบ เริ่มเหมือนเริ่มแบบเริ่ม คอนเน็กกันอะ
อ่า
เริ่มสนิทกันเริ่มอะไรเขาก็เหมือนแบบ
สนิทกันแล้วตอนนี้เริ่มสนิทแล้ว
พอเริ่มพอแบบเริ่มเริ่มโอเคกันเขาก็แบบ เขาก็เหมือนแบบให้อภัยต่างคนต่างให้อภัยอะไรนู่นนี่นั่น ใช่แล้วและหลังจากนั้นผมก็เลิกชอบผู้หญิงคนนี้เลย พอแต่แต่ว่าแต่ว่าแต่
มันก็เป็นเรื่องแปลก
เราทำบุญให้เขาด้วย
ว่าไม่ใช่แต่ไม่ใช่
แสดงว่าแกบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเรานั่นแหละ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำได้ครั้งเดียวนะมันต้องแบบค่อยๆแบบเริ่มและเริ่มชินเริ่มสบายใจที่มีเขาอยู่อะไรเงี้ย
ต้องยอมรับก่อน
ใช่และและพอพออยู่กับเขาในพอพอเริ่มย้ายบ้านไปบ้านอีกหลังหลังเก่าหลังเก่าก่อนหลังเนี้ย
อ่า
เริ่มเริ่มแบบเริ่มทำบุญเริ่มทำบุญบ้านเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ยังเจอเขาอยู่แต่ก็บอกเขาว่าเออเนี่ยบ้านใหม่นะนู่นนี่นั่นเออมาได้แต่แบบต้องนี่หน่อยนะอะไรเงี้ยเออพรุ่งนี้พอพอสักพักเริ่มถ่ายละครแล้วพรุ่งนี้ถ่ายละครเช้านะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อ๋อเราต้องพูดคุยสื่อสารกับ
อย่างนี้ได้ไหม
ทุกวันนี้มึงมีแฟนไหม
เขา
ฮะ
ทุกวันนี้มีแฟนไหมเอาพูดอย่าอย่าแอปเลย
สวัสดีค่ะ นี่ไงแฟนมาแล้วไง
สวัสดีค่ะ
เปิดตัวแฟน ในขณะที่คุณกำลังเครียดอยู่อีสองตัวนี้มาถึงจะขนมจีนเลย
แม่หิวไงแม่
กินเลยลูกหนูเอาอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะนี่
กินอะไรลูกอยากกินอะไร
เอาปูนี้ เอาปูนี้มาอีนี่พี่อ้วนเด็กคุณก็ชอบกินแกงขี้เหล็กค่ะ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
ทำไมอ่ะ
มันมี story
story อะไรคะ
คือ
ไอจีไอจี
ทุกครั้งวันไหนที่ได้
story ไอจี
เสียงล่ำไร story ไอจี story ไอจี
story ไอจีบ้า
เออ วงเขียววงเขียว
โอเค
ปาระเบิดปาระเบิด
เธอเติมเติมไม่อั้นนะเธอบุฟเฟ่นะ ชอบชอบแกงขี้เหล็กเพราะว่าอะไรเด็ก
ยังไงแกงขี้เหล็กยังไง
ไม่ได้ชอบแต่ว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะได้กินแกงขี้เหล็กหนึ่งครั้งเนี่ยต้องได้หนึ่งอาย
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเลิกจากโรงเรียนกลับบ้านมาใช่ไหมครับ
ใช้มือได้ปะ
ได้ดอกมากันเองกันเอง
เลิกเลิกมาใช้มือฟังเรื่องเขาก่อนแป๊บนึงฟังเรื่องเขาก่อนแป๊บนึง
กิน กินเอาเอาเนี่ยเอาลูกกินก่อนเดี๋ยวอ่ะนุ่นหนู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 ไม่ได้แดกข้าวมากี่วันแล้ว
อันนี้ของใคร
ยังไงยังไง
หนูหิวเหรอลูก
ก่อนเลิกโรงเรียนกลับบ้านมา
เขาบอกบ้านเนี้ยเดินเข้ามากินข้าวได้เลย
อ่าอ่าฟัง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 
คือเมื่อก่อนเลิกโรงเรียนกลับบ้านมาพ่อจะแบบซ้อนมอไซค์ใช่ไหมพ่อจะลงไปเด็ดใบขี้เหล็กผักใบขี้เหล็กอะไรเงี้ยตามข้างถนนข้างทางอะไรแบบบนถนนเลยแล้วคนก็จะมองเราก็จะได้หนึ่งอายแต่กว่าใครกินก็อร่อย
เดี๋ยวก่อนนะ มึงเงียบก่อนนะคนที่กูเสยอีรุธ อีหมอดูต้นหอมอะ อยู่ดีๆมันส่งมาหากูว่าไงรู้ป่ะ พี่ไปหยิบตาพญานาคออกมาจากตู้แล้วเหรอ บอกหีแล้วกูนั่งทำรายการอยู่เนี่ย
อืม
อีนี่
ไม่เล่นเล่นนะคะคุณผู้ชมไม่เล่นเล่นนะคะ
เออมาเล่นเล่นนะคะ มาเล่นนะคะ
ห้าสี่สามสองต่อ
แกงขี้เหล็กต่อแม่
แกงขี้เหล็กต่อ
อ่ะยังไม่จบเลยเหรอ
แกงขี้เหล็กยังไม่จบ
คุณพ่อคุณพ่อไปเก็บใบ
อ่าใช่พ่อก็จะไปเก็บเก็บใบแกงขี้เหล็กแล้วเราก็จะแบบได้ได้กินหลังจากที่พ่อเก็บทุกทางเก็บจากแบบข้างทางบ้างโรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากกลับบ้านอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่แต่เราแต่ว่าทุกครั้งก็ชอบกินแกงขี้เหล็กมากๆเลย
ก็ถือว่าเป็นของอาหารจานโปรดเลย
คือต้องกินกับไข่เจียวด้วยครับ
อ๋อเหรออันไม่บอกให้หยวนโจเจียวให้เหรอเธอนะเด็กโตจากบ้านนี้
yeah
เมื่อก่อนเห็นตั้งแต่บอกว่าฉันต้องหยุดมึงหยุดออกกำลังกายได้ไหม
แต่ว่าก็ยังออกเหมือนเดิม
แต่เห็นผิดคิวบูก็บ่อยเหมือนกัน
คิวบูบ่อยบาดเจ็บบ่อยอันนี้ต่อยกระสอบทรายแล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้แผลใหม่เลยกระโดดกระโดดถีบแล้วไม่พ้นต้นไม้
โอ้โห แต่ละอย่าง
มีงอหลังไม่ขึ้นแบบ คืองอหลังไม่ขึ้นในกองว่าทรมานแล้ว
ครับ
ต้องนั่งรถกลับบ้านอีกทรมานยิ่งกว่า
ข้อเท้าฉีกนี่เป็นเรื่องปกติเลย
เอ็นข้อเท้าซ้ายผมขาดข้อข้างขวาแบบก็ใช้ได้อยู่
แล้วมันรู้จัก ยู เอ็น ซี Health ได้ยังไงอ่ะ
คือตอนแรกผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมเวลาผมไม่ไหวอะไรผมจะบอกผู้จัดการผมปรากฏว่าผมไปเจอผลิตภัณฑ์
อืม
ยู เอ็น ซี มาครับผมโปรจอยโปรจอยก็คือเนี่ยโปรจอยแต่จอย
ก็คือเอาง่ายๆมันข้อกระดูกของเราถูกต้อง
ข้อกระดูก ใช่ครับป๊อกที่คอเป็นอาการอะไรก็ไม่รู้ถามใครก็ก็ตอบไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าหักไปแล้วมันจะหนีบเส้นเราก็ปลักปรากฏว่าเริ่มปวดจริงๆเริ่มนานขึ้นเริ่มเจ็บเริ่มเจ็บแต่ก็อดไม่ได้ที่จะปลัก
อืม
ปลักตลอด โตขึ้นเนี่ยจะเริ่มมีปวดคอปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดสะโพกทีนี้ก็ได้ ยู เอ็น ซี Pro Joy มา ลองกินมาเรื่อยลองกินมาเรื่อยตอนแรกก็เริ่มป๊อกน้อยลงก็เริ่มกรึ้มน้อยลงเฮ้ยหรือมันไม่ป๊อกแล้ววะเออมันไม่เมื่อยแล้วเราจะป๊อกทำไมจนทำทุกวันนี้ก็คือแบบ ก็คือเป็นปกติแล้วเหมือนไม่มีอากาศมันไม่มีอะไรในคอแล้วข้อหลังก็เริ่มดีขึ้น
คือปกติไปแล้ว คือมันไม่ตึง
ใช่มันไม่ตึงเริ่มดีขึ้นผมก็เห็นคุณแม่
อืม
คุณแม่เนี่ยเดินทางมาหาผมที่กรุงเทพบ่อยมากและคุณแม่ชอบมาทำงานบ้านต้องก้มและตัดหญ้านู่นนั่นแม่
แม่มาจากอุบล
ใช่
ขับรถมา
พ่อก็จะขับรถมาแม่ก็จะขึ้นมากับพ่อยังไงก็จะมาอย่างนี้และปวดหลังตลอดก็เลยเนี่ยเลยแม่เอาไปกินแม่ก็ต่อต้านด้วยความเป็นแม่ผมแม่ผมไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างนี้แม่ขอละแม่กิน
ให้พ่อแม่กินอ่ะ แล้วพ่อแม่ว่าไงบ้าง
ตัดหญ้าเนี่ยไม่มีปวดหลังเลย
ยู เอ็น ซี Pro Joy ตัวเนี้ยเราเห็นน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะยู
ค่ะ
ก็คือตรงเนี้ยยิ่งแก่ลงอายุยี่สิบห้าปุ๊บมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงไอ้ตัวเนี้ยก็คือตัวที่เราจะกินเสริมเข้าไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
กินเสริมเข้าไปเพื่อแบบว่าให้มันยังมีอยู่เพราะยิ่งแก่มันจะยิ่งน้อยลงน้อยลงตัวแม่เองเนี่ยมีโอกาสทานมาหลายปีแล้วแล้วรู้จักมาตั้งแต่วันที่เขาทำวิจัยแรกๆเลยยูลูกชิ้นปลาเนี่ยคนรู้จักกันได้ไงรู้ไหมฮะ
ทำไม
ก็คือเขาขายลูกชิ้นปลาอยู่ที่เยาวราชไงปรากฏว่าวันหนึ่งเด่นคุณจุดเริ่มต้นเขาเนี่ยก้างปลาแล้วก็บกหัวปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระดูกปลาทั้งหลาย คนประเทศญี่ปุ่นอ่ะมาขอเขาซื้อเดือนหนึ่งเป็นหลายล้านบาท ทั้งๆที่มันสำหรับเรามันคือขยะถูกต้องไหมจนในที่สุดเนี่ยเขาเอาไปให้วิจัยหลายๆมหาลัยนะฮะทำให้คนรู้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันคือแคลเซียมมันคือตัวที่หล่อสร้างน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุดเอาไว้ไงอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยมีการประกวดนางงามประกวดอะไรเงี้ยที่จะส่งไประดับโลกเอารางวัลตัวเนี้ยเพื่อไปประกวดระดับโลก แล้วตอนนี้ได้มากี่รางวัลแล้วคะ
ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองระดับโลกค่ะ แล้วก็ปีนี้ค่ะเราถูกส่งไปแข่งที่ประเทศสวิตด้วยค่ะ
ที่สวิสนี่คืออะไรต้องขนาดของกินต้องออร์แกนิกเลยถูกต้องมาแล้วอันเนี้ยไปว่าจะเป็นประเทศอังกฤษเยอรมันและเราได้รับรางวัลมาหมดแล้วคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเนี่ยเขาชอบเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ทำให้เกิดอาการท้องผูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ท้องอืดอันนี้เป็นการวิจัยของรัฐบาลเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่สะสมในระดับเซลล์ในร่างกายเนี่ยตรงมันทำทานคู่ตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ
ผมเนี่ย
ถ่ายรายการเยอะ
เกรงใดผมทุกวันเยอะ
อ๋อ
ก็ต้องสเปรย์ทุกผมมันจะร่วง
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นช่วยที่ทำให้บำรุงผมมันเลยมีลูกผมขึ้นมาเยอะ ยู เอ็น ซี Your Begin นี่มันพิเศษยังไงฮะมันได้มาจากอะไรฮะ
หลังจากที่เราได้ทุนทำตัวแคลเซียมแล้วก็โปรจอยค่ะ ก็มีแต่ลูกค้า request ว่าทำผมด้วยสิ เพราะว่าผมกับตัวกระดูกเนี่ยคือมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน คือถ้าเราใช้งานงาดำเนี่ยหรือว่าเซซามีนเนี่ยก็จะช่วยทั้งเรื่องผมแล้วก็เรื่องกระดูกไปพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีตัวใบบัวบกนะคะ แล้วก็ตัวไบโอตินนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ซึ่งทำให้ผมเนี่ยค่ะรากผมเนี่ยแข็งแรง แล้วก็รากผมเนี่ยหนังศีรษะชุ่มชื้น พอทานไปเนี่ยค่ะ อาการที่คันศีรษะเนี่ยจะลดลง แล้วก็พวกที่จะแบบเหมือนเป็น baby hair เนี่ยค่ะก็จะเพิ่มขึ้น
เห็นบอกคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้กิน
แน่นอนเหรอพี่ทุกวันนี้มีอะไร พี เอ็ม สองจุดห้า
เออ
หมักหมมในหนังศีรษะถ้าถ้าสมมุติว่าเราได้อะไรไปบำรุงเข้าไปนะผมบอกเลยโดยเฉพาะเนี่ยครับโยบีกินถึงมันจะถูกทำลายแต่มันงอกกลับขึ้นมาใหม่และรักษาซ่อมแซมไม่ให้มันเสื่อมสภาพลงไปอีกผมว่านี่แหละครับดีที่สุดแล้วผมรู้สึกว่ากินแล้วมันคุ้มค่าในการกินกิน
ก็คือมันเห็นผล
ใช่พอมันกินแล้วมันเห็นผลเห็นเป็นลายๆผมขึ้น
กินมานานเนี่ย
กินมาสักสามเดือนครับแต่จะเห็นผลจริงๆก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งไหมสองเดือนเดือนกว่าๆเดือน
เดือนกว่าเดือนกว่าตัวมดดำเองกินมาหลายปีแล้วคือเอาง่ายเรื่องกระดูกและผมอันนี้มันเป็นนวัตกรรมที่ตรงจุดแล้วก็เรียกว่าชนะมาหลายๆอย่าง
ฮะ
ชนะทั้งรางวัลระดับโลกชนะทั้งรางวัลในประเทศชนะแม้กระทั่งองค์การนวัตกรรมถูกต้องไหมฮะแล้วที่สำคัญมันชนะต่อวัย
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยแค่ตื่นเช้ามาแล้วไม่เจ็บปวดตื่นเช้ามาแล้วขยับลุกไม่ลุกขึ้นมาจากเตียงนะ
ไม่เมื่อยไม่อะไรเงี้ย ค่ะ
มันคือรางวัลของชีวิตแล้วไม่อยากให้รอว่าให้มันมีสัญญาณก่อนเอาตรงๆนะไม่ต้องรอให้ถึงเลขสี่หรอก
ครับผม
เพราะหลังอายุสามสิบไปแล้วเนี่ยแคลเซียมในร่างกายเรามันจะสลายตัวมากกว่าละสร้างใหม่แล้วนะเอาละโปรโมชั่นคุยแหลกแดกดึกวันนี้คุณจะได้ ยู เอ็น ซี Pro Joy นะฮะหนึ่งกระปุกแล้วก็ ยู เอ็น ซี Begin อีกหนึ่งแล้วแถมคอลลาเจนอีกสิบซองคอลลาเจนตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะเป็นคอลลาเจนโปรไบโอติก
ใช่ค่ะ
ซึ่งความพิเศษมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ของเราค่ะเป็นโปรไบโอติกที่เป็นสายพันธุ์โดยเฉพาะที่ดูแลผิวพรรณและลำไส้ค่ะ ก็คือคัดมาอย่างดีเลยค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติเนี่ยเกือบ สี่พัน บาทนะฮะจาก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ โทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด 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 หรือ add ไลน์นะฮะ ยู เอ็น ซี ดอท เฮลท์ แอท ยู เอ็น ซี ดอท เฮลท์ มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ทั้งหมดนี้นะครับผมราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากปกติ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด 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 หรือ แอดไลน์ แอท ยู เอ็น ซี ดอท เฮลท์ มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผม
แน่นอนครับ ยู เอ็น ซี Pro Joy หนึ่ง ยู เอ็น ซี Your Begin อีกหนึ่งคอลลาเจนอีกหนึ่งกล่องสิบซองทั้งหมดจาก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทวันนี้เหลือเพียง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท add ไลน์เข้ามานะฮะ แอท ยู เอ็น ซี ดอท เฮลท์ นะครับมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศขอบคุณคุณยูมาก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
พี่ยูขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆคิดว่าไม่ได้มาบ้านที่นานยังไง
ะ
มาล่าสุดตอนไหนนะมาเอากระจกอะ
เออ
จำไม่ได้แล้ว
โอเควันหลังค่อยมาเที่ยวเดี๋ยวร้อยมันเสร็จก่อนสร้างตึกใหม่อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอฮะ
เออตึกนึงอ่ะอยากจะฝากอะไรอีกสักหน่อยไหมฮะ
ก็จริงๆอะค่ะตัว ยู เอ็น ซี Pro Joy อะค่ะก็คือช่วยในเรื่องของข้อเข่าแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เพิ่มคือเพื่อกระดูกและข้อไม่ได้เฉพาะแค่เข่านะคะก็คือทุกส่วนของร่างกายค่ะแล้วก็เรามีการที่วิจัยเพิ่มเติมกับที่ฝรั่งเศสอะค่ะว่าหลังจากที่ทานไป
ค่ะ อืม ทั้งตัว
ยี่สิบ นาทีอะค่ะก็คือเช็คค่า
อืม
bioavailability ก็คือมีค่าที่เกี่ยวกับคอลลาเจนในไขข้อเนี่ยค่ะ
ขึ้นเลย
ขึ้นนะคะตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบชั่วโมง
อันนี้มีผลการวิจัยที่ร่วมทำกับประเทศฝรั่งเศสนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยู เอ็น ซี Your Begin ค่ะก็เป็นสารสกัดที่ทำจากธรรมชาติเพื่อบำรุงเส้นผมนะคะนอกจากที่จะช่วยดูแลเส้นผมแล้วก็ยังควบคู่กับการช่วยดูแลกระดูกแต่ว่าความพิเศษของเขาอะค่ะก็คือเขาไม่มีฮอร์โมนค่ะจึงสามารถทานได้ในระยะยาวแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดอาการคันหนังศีรษะนะคะแล้วก็ลดอาการผมร่วงค่ะอย่างบางคนนะคะคือเราจะเห็นว่านั่งนั่งอยู่บางทีผมแบบบางทีเรานั่งนั่งเล่นโทรศัพท์อะแล้วเราเห็นผมตกอยู่ข้างๆเราเนี่ยค่ะก็คือสามารถที่จะลดอาการผมร่วงได้หรือบางคนเนี่ยนอนตื่นขึ้นมาอย่างผู้หญิงอ่ะชอบเป็นว่าเฮ้ยนอนตื่นมามีมีผมติดหมอนเยอะๆอันนี้ค่ะก็คือสามารถช่วยได้ค่ะ
สองตัวนี้ตอบโจทย์เลย
สองตัวนี้นี่ถ่ายรูปไปให้เพื่อนดูก่อน
Yeah.
ครับผมผู้ว่าชัชชาติตามไปถึงบ้านเลยอันนี้
นี่พูดแล้วขนลุกอีกแล้ว
ทำไมเขาตามไปจับมึงเหรอ เขาเอาเวลามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วต้องใส่วิกไม่ใช่ที่มึงจะโกนหนวด มึงคิดว่าผู้ชายมีอารมณ์ร่วมกับมึงเหรอ
หนูเคยอยากเรียนโยคะเพราะว่าอยากอมตัวเอง
มันทำให้เราเติบโต
เออ
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
I am independent
นัดผู้ชายเพียงที่ป่าเนี่ยนะ
เบิ่งจะด่าสัวคำถามน่ะ